ทำไมเป็นบ้านใหม่อ่ะ ทำไมเขียนว่าบ้านใหม่วะ <laughs> อ่า ว้าว หุย ค่อยมีน้ำมันแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ค่อยประหยัดน้ำมันแล้วครับ <laughs> เอาดิ มันต้องลงทุนนะครับ อะไรก็ตามมันต้องลงทุนนะครับ อืม แต่การลงทุนของผมไม่ใช่การเติมนะ เออ ให้รู้เอาไว้ ให้เอา ให้รู้เอาไว้นาทีเดียว ถึงบ้านไปนี่ ถึงบ้านไปนี่ เอ้ย ประหยัดหรือมันดูดเพิ่มขึ้นวะน่ะ <laughs> วิ่งไม่พักเลย เอ้า มันไกลนะสู โอเค อ่ะ โอเค ถึง ถือว่าถึงบ้านนะครับ นึกว่าจะได้เดินซะแล้ว แต่คือเรามีถังแกลลอนน้ำมันอยู่ประมาณห้าใบนะ ใน ในโกดังนะครับผม ผมต้องเรียกว่าโกดังนะ ตอนนี้กำลังจะทำเป็นโกดัง ว้าว ขอดูดิ คืออะไร เฮ้ย ใช่เหรอ พร้อมสกิน เอาว่ะ เฮ้ย อุ้ย สีดำขาด ขาดอันนึง แล้วก็สีแดงขาดอีก สีแดงขาดอีกสี่ ว้าว โอ้ย อย่างนี้ผมได้เลยใช่ไหม ถ้ามันสีแดง โอ้โห ดูดิ <laughs> ลายดีว่ะ ทุกคน เออ สายฟรี ใครเห็นด้วยบ้างยกมือ อ๋อ มันปลดล็อกอันนี้ครับ โอ้โห นะ ขาดสีแดงสี่ ขาดสีดำสอง เออ หนึ่งนะ เออว่ะ ว้าว ไปไหนอะ คุยกับคนแปลกหน้า เอ้า มาครับ ภารกิจต่อเนื่อง มีคนแปลกหน้าด้วยเหรอ เอามอไซค์มาให้ปะเนี่ย สวัสดีเพื่อนเกลอ ฉันมีข้อเสนอ อะไรอะ ฉันกำลังสร้างถิ่นฐานไม่ใกล้ ความความช่วยเหลือของคุณ ฉันรอคุณอยู่ที่นี่ อ๋อ ฉันชื่อคอนเนอร์นะ เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ที่คราฟแล้วเหรอ ไปครับ เฮ้ย ผมได้ที่คราฟอ่ะ ผมจำได้ มันจะมีบ้านข้างๆกันเลย เนี่ย ปลดล็อกที่คราฟของแล้วครับผม ใช่เหรอ อันนี้ไหมเนี่ย จริง <laughs> มัน มันเพิ่งเข้ามาได้เลยเห็นป่ะเนี่ย เออ ปกติเข้าไม่ได้ เย้ งั้นเรามีที่คราฟของแล้วดิ เอาว่าทุกคน เออ มันเป็นบ้านใหม่นะครับผม โอ้โห กะจะถ่ายแค่ไปเอาของซ่อมรถ อัปเกรดรถเท่านั้นเอง เออ กลายเป็นคลิปยาว <laughs> อุ้ย มีซอมบี้นั่นน่ะ เฮ้ย ช่วยเพื่อนหน่อย อุ้ย โดน โดน อุ้ย เพื่อนมาไม่พักเลย มาไม่บอกด้วย เอาอะไรอะ คุยกับคอนเนอร์ คอนเนอร์เอาละเข้าเรื่อง เข้าเรื่องกัน สอดแนม เออ มีคนสอดแนม เฮ้ย ก่อนอื่นช่วยฉันเก็บกวาดเลอะเทอะพวกนี้ โอเค จัดซอมบี้เหรอ จัดดิ จัดเลย เออ นี่ นะ มีเหรอ เอาเฮ้ย ไม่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  เขาเป็นฟันเฟืองอยู่ เราควรเก็บอันนั้น เออ <laughs> เอา ผมไม่พบวัตถุครับ หลอกกันเลยเนี่ย เอาเวนอะไรอะ อ๋อ ให้ค้นหาดูทุกที่ แล้วผมไม่ได้เอาน้ำมาไง ใครจะไปรู้วะ <laughs> เออ พี่น้องครับ โอเค เหมือนจะมีอู่เพิ่มปะ เออ น้ำก็ไม่ได้เอามา จะขาดหายใจ เฮ้ย มันมีรถเก๋งเหรอทุกคน เฮ้ย อย่าบอกรถคันนี้ขี่ได้นะครับ พี่น้อง อุ้ย รถบรรทุกเลยทุกคน สไตล์นั้นเลยเหรอ เลยไม้ใหญ่เลย ชิลเกิน <laughs> เอ้า เขาให้เราค้นหาอะไรวะ เราไม่พบวัตถุอะไรเลย อุ้ย ผมว่าน่าสนใจนะครับผมบอกเลย เอามาอีก ตูม โอ้ เราไม่พกยาวะมาตั้งไกล โอ้ย <laughs> ไม่คิดว่าต้องได้เปิดแผนที่เปิดพื้นที่ใหม่เว้ย เอาละ เราเปิดพื้นที่ใหม่แล้วทุกคน ไม่กลัวแล้วครับ กวาดล้างหน่อย ตูม ตูม ร่างฉีกอะ เอา หมุนหลบเฉยเลย เอา คุยกับคอนเนอร์อีก เดี๋ยวขอค้นหน่อย เผื่อมีของดี <laughs> อะไรอะ กำแพง หุย มีสร้างกำแพงด้วย บ้านใหม่ เย้ เปิดโซนบ้านใหม่ เอาว่า อัปเกรดมอไซค์ เปิดโซนบ้านใหม่ อะไรอย่างนี้เลยนะ ว้าว ไปที่โมเตล ผู้ช่วยหายตัวไป ตามหาราเชล ไปที่โมเตลครับ อุ้ย โมเตล อ๋อ ก็ว่าโมเตลมันมีอะไรให้ทำ แป๊บหนึ่ง อ่า อันนี้คือโซนบ้านใหม่ของเราเหรอครับเนี่ย ว้าว โอ้ my god ของอย่างดี พวกผ้านี่จำเป็นมากนะครับ อืม ทำไมไม่ให้เยอะกว่านี้ <laughs> อุ้ย เขาบอกแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ <laughs> อยากได้เยอะกว่านี้อีกอะ โอ้ นี่คือจ่ายเป็นเซตเลย สี่ร้อยกว่าบาทครับผม โอ้ นะ โฆษณาของใหม่ครับผม อ้าว อ่า เคลื่อนย้ายด่วน ต้องการเดินทางยังที่บ้านอื่น แห่งอื่น เคลื่อนย้ายด่วนมันคืออะไรวะ ขี่รถเก่งเหรอ รถมันยังขี่ไม่ได้ อ่า ผมอยากเดินสำรวจรอบๆก่อนคอนเนอร์ ถ้าคุณไม่ว่าอะไรนะครับ คุณไม่น่าจะว่าอะไรป่ะ เพราะเป็นบ้านของเราเนี่ย เอ้า อ๋อ คุณจะค้าบ้านให้เราเหรอ เราดูเถอะทุกคน ตอนแรกยัง ยังเป็นอย่างนี้ดูอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาต้องเป็นบ้านหลังใหญ่แน่เลย โอ้ นี่คืออะไรอะ เครื่องไฟ เอาขาดของเยอะมาก <laughs> อู้จะบอกว่าเราต้องสร้างทั้งหมดนี้เลยนะ <laughs> ไม่เขาน่าจะช่วยสร้างให้เราอ่ะเออของมันเยอะเกินอ่ะ เราไม่น่าจะต้องเหนื่อยป่ะ อุ้ยนี่คืออะไรปั๊มน้ำโอ้โห <laughs> ผมว่าเขาช่วยสร้างให้เราแหละทุกคน เฮ้ย บ่อน้ำอะเนี่ยอุ้ยโซนเหมือนจะได้ตกปลา <laughs> ตามหาคนหายครับผม อืม ไปที่โมเตลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะต้อง มันผมกลัวว่ามันจะต้องสู้กับซอมบี้ผมไปเอาเลือดก่อนแล้วกันนะครับผม เอา กดผิด กดผิด โอ้โห ยืนอยู่กลางโซนเลยเหรอ ไปไหนกันนี่ <laughs> โอ้พื้นที่กว้างว่ะ โอ้ ไปตามหาคนให้เขาก่อนครับผม เออ เอาน้ำก็จะน้ำก็หิว โอ้โห เป็นไปได้ไงวะ เราหิวน้ำ กลับบ้านกัน กินน้ำก่อน เดี๋ยวเอาพยาบาลไปด้วย กันตายครับผม ไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร โอ้โห ซ่อมมอไซค์แต่กลับได้ชิวอะครับ เออ ขอกินน้ำก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระหายน้ำมากครับ อือหือ เหลือจะเชื่อ อย่างเราเนี่ยกระหายน้ำ โอ้โห <laughs> มันทำงานหนักมันกระหายน้ำเพิ่มขึ้นหรือไงวะ อุ้ย กินหนักจริงทีนี้ ขอไอฉี่ก่อนนะ <laughs> เออ โอ้ รอข้างบ้านเลยครับผม เออ ทะลุมายันนี่ ผมว่ามันไม่น่าจะหนักหนาหรอกมั้ง เออ งั้นเราขอเก็บปืนก่อน แล้วเราเอาอาวุธอย่างอื่นไปแทน อาวุธกระชั้นชิดอะไรเงี้ย เออ หรือไม่ก็ปืนพกไป เออ กลัวมันจะได้ฟาร์มอย่างอื่นไง เดี๋ยวขอ ขอเอาไว้ก่อนเลยนะครับผม เอาพยาบาลไปด้วย โอ้โห เกือบลืม เดี๋ยวเราค่อยมาจัดนะ เออ <laughs> เอาเราพยาบาลไปหน่อย อย่าต้องใช้อะไรเลยนะ เออ โอเค มีด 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 มีดหรืออะไรก็ได้ เอาไปสักหนึ่งชิ้น เสียเวลาเนี่ยเราอะ <laughs> ไปครับ อือหือ อันนี้คือทำภารกิจต่อเนื่องกันนะครับผมนะ เออ ขอให้รู้ไว้ ไป โมเตลครับผม เออ ได้ข่าวว่าต้องไปตามเพื่อนเขามานะ เนี่ย เออ มาสิครับ มาสิครับ โมเตลนะ เออ กำลัง refresh อยู่ด้วย แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้น่าจะแบบไปช่วยเขานะครับ อย่าบอกต้องใช้ขวานนะ ไม่มีคราฟขวานมาเลย ไม่น่าใช่ ไปครับ ตรวจสอบค้นหาข้าวของ เฮ้ย นี่ไง ซอมบี้ ซอมบี้ อุ้ย ปรสิตกระหายเลือด อู้ มาจากไหน อ๋อ นี่รถเหรอ มาทำอะไรที่นี่ อุ้ย ร่างฉีกกระเด็น อุ้ย รถใครอะ อุ้ย น้ำมันระเบิดไปเนี่ยเราอะ เปิดก่อน เอา เราทิ้งไว้หรือเปล่าเนี่ย มัน โอ้โห รถ รถใครวะเนี่ย ขี่มาชนเสียหลักเหรอ อุ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า ราเชล ยังไงเงา เราต้องไปในบ้านปะเนี่ย ผมว่าต้องไปในบ้านเลย ทำไมมันดูสวยงามกว่าเดิมวะ เอาลีเหรอ <laughs> เอาลีเฉย มันลีหรือไง ลายเชลอยู่ไหนอะ ไม่น่าเข้าไปในข้างในปะ เอ้า อาหารผมไม่ได้กินเหรอวะเนี่ย เอ้า มัน มันลีเหรอวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย กระเป๋าใครอะ เอ้า โอ้ย ดูใส่ชุดดิ โอ้ย ทำไมมันดูโหด <laughs> เป็นซอมบี้ที่ เป็นซอมบี้ตัวที่ไม่เคยเห็นด้วยนะ เออ ขอดูกระเป๋าก่อนเมื่อกี้มีอะไร อ่า บันทึกสุดท้าย ฉันหาทั่วทั้งโมเตลแล้วไม่เจอสกรู ไอ้สกรูเวนนั่นเลย เหลือให้ลุ้นแค่ชั้นใต้ดินแล้ว ใช่เหรอ อุ้ย สงสัยต้องไปชั้นใต้ดินว่ะทุกคน <laughs> เออ เอาพังด้วยอาวุธ โอ้โห แป๊บนึงครับ มา มาทีไรจะพลาดไม่ได้หรอก นั่นไงแล้ว อย่างไรก็มีรองเท้า ใส่ได้ด้วย ไปครับ เหมือนจะหิวนะ เออ อะไรวะ เอา คือ ไปครับ ไปที่โมเตลชั้นใต้ดิน แล้วเราจะเปิดยังไงอ่ะ หรือว่ามีคนเปิดให้ อุ้ย What มันเปิดได้ด้วยเหรอ ว้าว <laughs> เดี๋ยวตัดอีก part หนึ่งกันแล้วกันนะครับผม มันมีใครหรือเปล่าวะ <laughs> อุ้ยซอมบี้เยอะอ่ะ เอ้า โดนปะวะ อุ้ย เราไม่รอดนะเนี่ยทุกคน <laughs> มีของให้แค่นี้จริงๆเหรอวะ โอ้ แล้วมาหิวข้าวอะไรตอนนี้วะ โอ้ ให้ตายเถอะ <laughs> กินอยู่ตั้งนาน ทำอะไรอยู่ตั้งนานไม่หิวข้าวนะ เออ นะครับ เอา แล้วอาวุธอ่ะ ตัวมันใหญ่ปะวะ ตัวมันใหญ่เปล่า อย่าตัวใหญ่นะ ขอ ขอผ้าหน่อย อย่านั่งขวางทางดิเฮ้ย อื้อหือ ของง่ายๆนะ ลาเชลเข้ามาทำไม โอ้โห มันไม่น่าเข้าเลยนะเนี่ย <laughs> เอาลาเชลโดนซอมบี้ล้อม ทำไงอ่ะ พี่ก็ไม่มีของซะด้วย โอ้ ลาเชลเอ้ย ขอดูเลือดก่อนนะ อย่าเพิ่งเป็นไรนะครับ มาช้าน้องตายอีก <laughs> พยาบาลขอผ้าหน่อย โอ้โห ดูเลือด คือเราไม่แน่ ไม่มั่นใจว่าเขาจะพา จะมาชั้นใต้ดินไง เออ เดี๋ยวเราตัดเป็นคลิปชั้นใต้ดินอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ว้าว <laughs> ไม่มีวัตถุที่สะสมได้ เอ้า แล้วมาทำอะไรที่นี่ ค้นหาศัตรู สกรู โอเค โอเค ได้เลือดแล้ว แป๊บหนึ่ง โอ้ มันห้าวไว้นี่ <laughs> อย่าพึ่งห้าวดี ขอเลือดก่อนครับ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ เด็กมันห้าวว่ะ ราเชล โอ้โห มาคนเดียวก็ห้าวเนาะ เราจะมีสมุนเราหรือเปล่า เออ ราเชล ทำไมเธอห้าวขนาดนี้ อุ้ย มันชั้นใต้ดินมันพังแล้วเหรอ สงสัยขุดรูกันแน่เลย ตายนี่เหรอ สกูนี่เหรอ เออ เจอเว้ย คุยกับราเชล เจอแล้ว เอาไปให้คอนเนอร์ ฉันจะไปที่โรงงาน จัดไป เออ ฉันก็ไปด้วย เดี๋ยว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  เฮ้ย เหมือนจะเปิดได้ป่ะตรงนี้ แต่ต้องมีไอ้นี่อ่ะ เอา แป๊บนึง เดี๋ยวขอสำรวจก่อน มีอะไรป่ะวะ <laughs> อุ้ย แต่คือมันควรจะมีอะไรมากกว่านี้มากเลยนะ เออ อยากมีอะไรอะครับ เฮ้ย เข้าไปได้ปะ เอ้า เข้าไปได้ก็เสร็จนะดิ เลือดพอไหมวะ <laughs> พออยู่หรอก ขอของครับ ขอของ ไม่อะประมาทเอาเลือดมาน้อยเกินไง เออ คือถ้าเอาเลือดเยอะกว่านี้มันก็ไม่น่าห่วงอะไรขนาดนี้หรอก เออ มันคงฟาร์มชิลกว่านี้แน่นอน โอ้ โอเค กลับไปก่อนลาเชล เดี๋ยวเราตามไป แล้วมอไซค์คันนั้นน่ะ ขี่มาอย่างมั่วครับผม ชนอะไรก็ไม่รู้ สงสัยเจอซอมบี้ไล่ข้างทางกลางทางเนี่ยเลย โอเค ชั้นใต้ดินเรารู้แล้วเราเปิดยังไงตาม quest ครับผม <laughs> เราอย่าไปเปิดแบบไอ้นี่นะ อย่าเปิดผีผาม เอ้า ทางนี้นี่หว่า โอ้ หลงทาง โอเค เราควรที่จะรอ quest ครับ เราถึงจะเข้ามาได้นะ เออ หรือไม่ก็หาขวานเหล็ก เออ เพื่อถ้าอยาก craft เออ อยากฟาร์มอะไรอย่างนี้ จัดไปครับผม โอ้โห เดี๋ยวตัดเป็นคลิปหนึ่งแน่นอนครับผม <laughs> มันจะยาวนะ เอามืดแล้ว กลับไปฐานได้สินี่ไป กลับไปฐานครับผม มา คือเราต้องรีบทำภารกิจนี้นะครับผม เราทำเสร็จเราก็จะได้อะไรอะตะปูกับไอ้นี่เหรอ ว้าว ถิ่นฐานใหม่ด้วยนะ เออ มา อย่าบอกได้แค่สกรูครับได้หมดเลยเหรอ <laughs> โอ้ เราก็สู้งานสักค่ำมืดเลย เอาไปไหนอะ ทำไม เติมในนี้มันจะพอเหรอครับ คือเราต้องเอาของมาใส่นี้ อ๋อไป เอ้า ต้องมาใส่นี้จริงๆ แต่คือของมันไม่เยอะ มันใส่ทีเดียวได้เลยเหรอ มันยังไม่เต็มนะครับ อืม อ่า สร้างค่ายทหารให้เสร็จ โอ้ อีกนานครับ เฮ้ย เก็บกวาดแล้วอะ เฮ้ย คือเราขาดเยอะนะ เออ สกรูก็มี ไอ้ไม้พวกนี้มีเยอะครับ โอ้ ขาดเชือก เชือกมีครับ เดี๋ยวไปเอาเชือกเอาผ้าเอาอะไรมาครับผม อุ้ย คือขาดเยอะอยู่นะ เออ แม่เราสร้างเองด้วยนะ เออ รถก็มีให้เราขี่คันใหญ่ก็จริงครับ แต่คือต้องสร้างเองด้วย รถล้อสี่ล้อ มินิแวนนะ เอ้ย หล่อว่ะ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราหาของมาใส่ในนี้กันก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมนะ ไปตามหามิเชลแล้วเขาให้งานเรามาเยอะมากครับตอนนี้ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์หัวจะปวดครับ งานเยอะเกินเลยนะ โอเค ค่ายทหารคือเขาให้ทำภารกิจตรงนี้นะครับ คือสร้างค่ายทหารให้เสร็จนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาไม้เอาอะไรพวกนี้มานะครับ โอเค ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราอาจจะมาเอาไม้มาสร้างค่ายทหารนะ เราเพิ่งปลดล็อกใหม่ เราต้องรีบสร้างนะ เดี๋ยวไม่มีที่อยู่ เดี๋ยวไม่มีที่ค้าของ โอเค จัดไป วัยรุ่น ตอนนี้กำลังทำความสะอาดพื้นอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอ จัดไปขยันเหลือเกิน นะ ไปแล้วนะครับผม ใครชอบฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้าคุณชอบเหมือนผมก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดติดตามให้กันนะ ยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ไปแล้วก็อดหลับนอนไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคน ไปแล้วนะครับ ยอดไปเลย
ดูคลิปนี้กันจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม กดทั้งหมดเลยครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม ดูคลิปนี้ไปแล้วก็อดหลับอดนอนไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่ครับผมอย่าลืมนะ Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปแล้วครับผม